โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผมก็วันนี้พี่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเป็นโควิดนะครับผมพี่ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับผมก็วันนี้อัปเดตอัปเดตที่สิบเจ็ดนะครับผมมีอะไรมาบ้างนะครับมีแค่ด่านใหม่แล้วก็ตัวละครลับนะครับผมหนังสือยังไม่เอาเข้ามานะครับผมมีแค่ตัวด่านใหม่ตัวละครลับเฉยๆนะครับผมปกตินะครับถ้ามีด่านใหม่ก็ต้องมีตัวละครลับนะครับผมไปไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้มีร้านเติมเกมดีๆมาบอกต่อนั่นคือร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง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 และรับบริการกด game pass แบบอื่นๆอีกมากมายเช่น bloxfruitanime AnimePunchingSimulator และ map อื่นๆอีกมากมายรับเติม Roblox ไอ ดี pass เติมผ่าน Xbox ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซ็นเซ็นก่อนก่อนเติมต้องทำเมลแดงกับปลด PIN ก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเติมนั่นเองลิงก์ใต้คลิปนะครับผมไปดูกัน ด่านใหม่มันจะใช้อยู่ที่อ่า หกจุดห้า ที ดี ดี นะครับผมราคาแพงผมพอสมควรนะ ถ้าแบบอ่าผู้เล่นใหม่นะครับมาไม่น่าถึงได้นะครับผมเพราะมันเยอะมากนะครับผมนี่นะครับพอถึงด่านใหม่ใช่ไหมครับนี่ครับมันมีปกติเลยครับนี่มีที่วิดพื้นมีที่ฟาร์มสายฟ้าแล้วก็หยดน้ำม่วงนะครับผมก็วิดพื้นมันจะได้ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูวิดพื้นได้เท่าไหร่ เอ้ยวิดพื้นชั้นสองกันด้วยนี่ใช่ปะ เนี่ยวิดพื้นชั้นสองกันด้วย มันได้ ห้าจุดหก เค นะครับผมมากกว่ามากมาก เกือบเกือบเท่าเลยนะเกือบเท่าตัวเลยนะครับผมด่าน ด่านรองอันนี้ก็ สามพันห้าร้อย มั้ง วิดพื้นได้ ห้าจุดหก เค นะครับผมก็เยอะนะครับเยอะพอสมควรเลย ไปดูที่ตัวละครลับดีกว่านะครับ ถ้าเข้ามาใหม่มันหันหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็เดินไปหาหยดน้ำม่วงนะครับ เราเดินไปหาหยดน้ำม่วงเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วเราก็ไต่ตึกสีแดงนะครับไต่ตึกสีแดงน่าจะใกล้สุดนะไต่ไต่ไต่ไปครับไต่ไต่ ไต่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  มันจะขึ้นยากนิดนึงนะครับสูตรนี้ขึ้นเสร็จแล้วแล้วก็กดไปขึ้นไปข้างบนปุ๊บเห็นป่ะครับได้แล้ว ขึ้นตึกแดงน่าจะง่ายกว่าสุดนะครับตอนเนี้ย แล้วก็เรากดสุ่มไปจะดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่เอาแค่ตัวเดียวพอก่อนนะ พี่แนะนำนะทุกคนคือตอนนี้มันอัปเดตย่อยนะครับผมมันอัปเดตย่อยนะครับบอกว่าเป็นอัปเดตย่อยสมมุติถ้าใครมีตัวเยอะๆนะครับเหมือนอ่าใครมีตัวร้อยกว่าตัวหรือแปดสิบกว่าตัวพี่แนะนำรออัปเดตใหญ่ค่อยเปลี่ยนยกชุดดีกว่านะครับไม่ไม่งั้นมันจะเสียเวลามากเพราะมันไม่มีอ่า มันยังไม่มีลงดันนะครับแนะนำรออัปเดตใหญ่มาเลยดีกว่าค่อยเปลี่ยนยกเซตเลยดีกว่านะพี่ว่านะนะครับอันนี้คือความคิดของพี่นะรออัปเดตใหญ่มาค่อยเปลี่ยนยกเซตเลยดีกว่าครับบอกว่าเป็นอัปเดตย่อยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับแบบปล่อยไว้ก่อนแหละรออัปเดตใหญ่มาปุ๊บแล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียวเลยอันนี้คือตัวสุด อันนี้คือตัว ตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูกัน อันนี้คือ ตัวละครลับนะครับ คืออย่างงงกันนะครับ อย่างงงนะ เห็นปะ อันนี้คือตัวละครลับ อันนี้คือตัวละคร อ่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คืออย่างงงกันนะ เห็นปะ พลังครึ่งต่อครึ่งอะครับ พลังครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พลังมันแบบมหาศาลอยู่แล้วนะครับผม แล้วเราก็ผสมกัน คืออัปเดตย่อยอันนี้มันไม่มีอัพออร่ามาใหม่นะครับ ออร่าก็ไม่อัพมาใหม่นะครับ เพราะเป็นอัปเดตย่อย มันเหมือนว่าเป็นอัพอัปเดตพิเศษดีกว่า หรือว่าอัปเดตพิเศษดีกว่าครับ อันนี้มันก็ไปอัพนะครับผม แรงก็ไม่อัพนะครับ เพราะมันเป็นอัปเดตย่อยนะครับผม เป็นอัปเดตพิเศษ แล้วเราก็ไปไปหลอมกันดีกว่า รอหลอม พี่อาจจะไม่สบายนะครับผมก็ขอโทษนะครับ คลิปนี้ถ้ามันแบบ ถ้าแบบฟังไม่รู้เรื่องนะ เพราะพี่ไม่สบายนะครับ ไป มันจะได้อยู่ที่เห็นปะครับ ตัวละคร อ่า ตัวละคร ศูนย์จุดหนึ่ง มันจะได้ ห้าสิบหก บี นะครับผม แล้วก็ตัวละครลับมันได้ ยี่สิบแปด บี นะครับ โห เยอะมากนะ อันนี้ตัวละครเก่านะครับ แผ่น แผ่นก่อนหน้านั้นก็ สิบสองจุดสามสอง บี นะครับผม ตก meta เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ตก meta เหมือนกันนะครับผม แพทที่แล้วนะครับผม ผมได้ใจความนะครับผม เพราะเป็นอัปเดต มันเป็นอัปเดตปกติครับ เป็นอัปเดต มันอัปเดตพิเศษนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ มีแค่พวก อ่า ที่ฟาร์มมาใหม่เฉยๆ ที่ฟาร์มมาใหม่ ที่ฟาร์มมาใหม่ แบบนี้ครับ แล้วก็มันจะฟาร์มได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ดูว่าฟาร์มได้เท่าไหร่ หยดน้ำม่วง หยดน้ำม่วงอยู่ที่ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบสาม คิว ดี นะครับ ได้เยอะนะ เยอะมากเลยนะ เยอะมาก เยอะมหาศาลเลย เยอะมาก เยอะ เยอะแบบมากเลย แล้วก็อันนั้นก็คูณสิบห้านะครับผม อัน อันเก่าคูณสิบมั้งใช่ไหม นั่นแหละ อันนี้คูณสิบห้า ได้เยอะมากเลยครับ ได้เยอะมาก ได้เยอะมาก นั่นแหละทุกคนก็คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ขอสักร้อยไลค์ได้ไหมครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมก็ถ้าพี่หายดีเดี๋ยวพี่มาแจกรางวัลให้นะครับผมก็รางวัลสองพันซับ <laughs> พี่ยังไม่ได้แจกเลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ใครมาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อกดไลค์เยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกนะครับผมก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้ายาฮู
Together but there's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงหรือเพื่อน Let me get you off my life sweetheart do you know?